ณ บ้านตระกูลเซิน นี่จัวๆรีบมาดูนี่สิจ๊ะ เอ๋หรือว่านี่ก็คือรูปของพี่ห้าสมัยยังเล็กอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย เด็กคนนี้น่ะนะ หลังจากที่เขาอายุ10 ขวบก็ไม่ยอมถ่ายรูปเลยละจ๊ะ รูปเดียวที่มีเหลืออยู่ในอัลบั้มของเขาก็คือก่อนอายุ10 ขวบ นี่เย่จือ เจ้าเด็กคนนี้นะมีชื่อเล่นด้วยนะ เธออยากรู้หรือเปล่า ชื่อเล่นอย่างนั้นเหรอคะ อะไรเหรอคะ คุณย่าครับ ถ้าอย่างนั้นผมไปเอาแก้วน้ำมาให้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปเธอรีบไป เขาวิ่งเร็วขนาดนั้นก็เพราะว่า จริงหรือเปล่าคะเนี่ย5 นาทีต่อมา ดูเหมือนว่าปัญหาของชื่อเล่นจะได้รับการแก้ไขแล้วสินะ เดี๋ยวเย่จือจะกลับมาอีกนะคะ ลาก่อนค่ะคุณย่า อูหยาโถ <coughs> ที่แท้ชื่อเล่นของพี่ห้า ตอนที่ยังเด็กก็คืออูหยาโถอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย ตอนเด็กๆ ฉันมีสุขภาพที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะ คุณย่าก็เลยตั้งชื่อเล่น ให้เหมือนกับเด็กผู้หญิง สมัยนั้นมีคำพูดที่บ้านเกิดว่า เด็กผู้ชายที่ตั้งชื่อตามเด็กผู้หญิง จะสามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงได้นะ คุณย่าคงไม่ได้คิดสินะคะว่าผลลัพธ์จะดีขนาดนี้ ชื่อนี้น่ารักมากเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นต่อไป ฉันจะเรียกคุณว่าอุยาโถก็แล้วกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเธอเรียกตอนที่ไม่มีคนอยู่ด้วยจะได้ไหมล่ะ แบบนั้นคงไม่ได้หรอกนะคะ แค่เธอมีความสุขก็พอแล้วล่ะ นี่อุยาโถ คุณอย่าทำหน้าแบบนั้นสิ สีหน้าของคุณดูเหมือนถูกบังคับอยู่เลยนะน่าสนใจจริงๆฮะ เอาหน้าล้อเล่นนะคะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะเรียกคุณว่าอุยาโถ ตามลำพังเท่านั้นล่ะ ดูเหมือนว่าพี่ห้านี่จะเป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอจริงๆเลยนะ สีหน้าถึงได้แดงแบบนี้ เออ ฉันร้อนนิดหน่อยนะ ยังไงก็ขอตัวออกไปคลายร้อนก่อนก็แล้วกันนะ ร้อนอย่างนั้นเหรอ แต่ว่านี่ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นเพราะฉันไปแตะตัวเขาหรือเปล่านะ การกระทำเมื่อครู่นี้ก็ดูดีเกินไปหน่อยจริงๆ แต่ฉันเองก็รู้สึกดีเหมือนกันแฮะ หน้าบ้านของครอบครัวตระกูลหลิน บ๊ายบายนะคะพี่ห้า ไว้เจอกันนะ หน้าบ้านตระกูลเซิน เธอมอบชุดเครื่องหอมหยกขาว คุณภาพสูงให้ฉันหนึ่งชุด ฉันชอบมันมากจริงๆ เศร้าชิงนี่ลูก ซื้อธูปชุดใหม่มาแล้วอย่างนั้นเหรอ สวยจังเลยนะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านมาเอาที่ลูกแล้วกันนะ ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เอามันไปนะครับ หน้าบ้านตระกูลหลิน ฉันไม่ได้อ่านอีเมลมาสักระยะหนึ่งแล้ว ถึงเวลาจะต้องจัดการกับมันแล้วล่ะ คุณเย่ครับ คุณมีความตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับบริษัทบันเทิงบ้างหรือเปล่าครับเราขอเชิญคุณเย่เข้าร่วมเมี่ยวอินอย่างจริงใจ และเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ คุณเย่คะ คุณสนใจงานทางด้านนี้หรือเปล่าคะ คุณสนใจมาเซ็นสัญญากับชิงหยวน และเข้าร่วมเว็บไซต์วิดีโอสั้นหรือเปล่าคะ แพลตฟอร์มวิดีโอและบริษัทบันเทิงหลายแห่งติดต่อมาหาฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย บางทีอาจจะถึงเวลาที่จะต้องพิจารณาเรื่องการเซ็นสัญญาซะแล้ว ณห้องถ่ายทอดสด สวัสดีค่ะที่รักทุกคนคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าคะ ว้าวเย่จือในที่สุดคุณก็ไลฟ์สดสักที ไม่ได้ไลฟ์สดมานานผมคิดถึงคุณมากเลยนะครับ วันนี้จะมีการประลองหมากรุกกับผู้โชคร้ายหรือเปล่า ผมไปดูมาดูเหมือนว่าคนอื่นจะเล่นหมากรุก เทียบคุณไม่ได้เลยนะ ฉันจะมาประกาศบางอย่างค่ะ ฉันจะเซ็นสัญญากับบริษัทซิงเถียนเซี่ยแล้วนะคะ รายละเอียดจะแจ้งให้ทราบในอีกสักครู่หนึ่งค่ะ ว้าวเย่จือจะเซ็นสัญญาด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้นคุณก็จะถ่ายทอดสดเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เซ็นสัญญาใช่หรือเปล่าครับ ยินดีด้วยนะเย่จือ บริษัทต้าชวนเคาเจอร์จำกัด อดีต CEO หลี่ซาง ทั้งที่บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ฉันและเพื่อน เริ่มต้นด้วยกันแท้ๆ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็หักหลังฉัน และเตะฉันออกมาจากสิ่งที่พวกเราสร้างมาด้วยกัน หลังจากวันนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่เชื่อเรื่องมิตรภาพอีกต่อไป เอาละถึงเวลาจะได้มาเมากันแล้ว สวัสดีครับ นั่นใครนะ สวัสดีค่ะ คุณเจียงซาง ฉันชื่อไปเฟิง ฉีจัว บริษัทซิงเทียนเซียของฉันเพิ่งเริ่มต้น และต้องการพนักงานในอุตสาหกรรมบันเทิงที่มีประสบการณ์ คุณสนใจอยากจะเป็นหุ้นส่วนของฉันหรือเปล่าคะณบ้านตระกูลหลิน เรียบร้อยค่ะ ฉันจะร่างสัญญาและส่งให้คุณในวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ กิจการของบริษัทได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และฉันเองก็มีโครงการวิชาชีพของฉันอีกด้วย ในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี เมื่อเทียบกับโลกที่ฉันอาศัยอยู่ เทคโนโลยีในโลกนี้ล้าหลังมาก แต่โลกที่ล้าหลังนี้กำลังก้าวไปสู่อนาคตที่ไม่ธรรมดาทีละก้าว ฉันต้องการสนับสนุนเทคโนโลยีของโลกนี้ และหวังว่าในขณะที่มันกำลังจะก้าวไปข้างหน้า ฉันจะต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้โลกอนาคต กลายเป็นเหมือนโลกอนาคตที่ฉันเป็นอยู่ ฉันไม่อยากให้สถานที่สวยงามมากมายจะต้องสูญหายไป คุณหนูหยีเหยียนกลับมาแล้วค่ะ นี่คือของขวัญที่จัวจัวเตรียมไว้ให้เธอนะ เอาละเก็บไว้ฮะคุณป้าหลิวค่ะ รับถุงขยะนี่ไปด้วยเถอะค่ะไปโยนทิ้งด้วยนะคะ ขยะแบบนี้ คนอย่างฉันไม่สนใจหรอกนะ